สีม่วง เกิดจาก น้ำเงิน แดง ผสมกัน เป็นสีม่วง ลูกโป่งเนี่ยเหรอ ของเราหนึ่งลูก ของ คุณแขกอีกหนึ่ง ลูก รวมเป็นสอง เราต้องนำกลับบ้าน มัน มันคิดได้สารพัดเลยนะ ลูกโป่ง คิดถึงตอนวัยเด็กที่ เห็นลูกโป่งแล้วโปรดมาก แล้วก็สีม่วงก็โปรดอีก ที่เขาเอามาเดินแจก ไอ้ไอ้ประเภทเสริมความงามก็เชิญชวนให้ไปทำหน้าฟรี แต่ เราก่อนที่จะ เขาให้เราไปทำฟรีเราก็ได้ลูกโป่งฟรีมาก่อน มีความหมาย อย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป